ถ้าอยากได้สติกเกอร์น้องสัญชัยไปเลี้ยงแล้วก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือว่าสแกน QR Code ก็ได้ ราคา 35 บาทเท่านั้น ไปเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Metal Match แล้ววันนี้กลับมาอีกแล้วกับแกะกล่อง Zero G <laughs> คราวที่แล้วก็เรียกว่าประสบความสำเร็จอยู่ครึ่งหนึ่งนะ ตอนนี้อยากได้แท็กนี้เลย แท็กที่มันหมุนได้อันเนี้ย มาดูกันว่าจะได้ไหม ไม่รอช้าดีกว่านะฮะ ถ้าได้นี่โอเคเลยนะ ผมจะมารีวิวให้ดูด้วยว่าเป็นยังไง เดี๋ยวได้ตัวอะไรก็จะเอามาให้ดูหมดเลยฮะ ไอ้ยะ ยะ มาเลย คิดว่าผมควรคำก่อนไหมว่ามันได้อะไร ให้ผมเดาดีกว่า ไหนมันมีตัวอะไรบ้าง นี่ตัวที่จะได้ก็จะมีตามนี้เลยนะฮะ คราวที่แล้วได้ตัวนี้ไปแล้วเนาะ แล้วก็ได้ตัวนี้ นี่สองตัวริมนี่เลย มาคลำกันดีกว่า <laughs> ทุกคน ผมรู้มันคือตัวอะไร มันคือตัวเดิม <laughs> ได้แบบเดิมเลยนะ <laughs> ดูดิ นี่ ทวินบอล แล้วก็ไอ้ปราณความรักกลับมาอีกแล้ว โอ้ยล่วงเลย <laughs> โถ อ่ะ ไม่เป็นไร ถือว่าได้ซาสแปร์ของทวินบอลไป <laughs> มาคาดหวังกับกล่องต่อไปดีกว่า อย่าได้ตัวเดิมอีกนะ ได้คินและเคนอีกตัวนี่เศร้าใจเลยนะ ภาพมันซ้ำๆ ภาพมันซ้ำๆ <laughs> ภาพมันซ้ำเดิมสุดๆ มันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลย เดี๋ยว นี่ผมติดอยู่ในลูปหรือเปล่า หรือผมเดจาวูหรืออะไร <laughs> ทำไมมันได้อย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ดูดิ ทำไมมันได้อย่างเงี้ย อีกตัวหนึ่งแยกส่วนไปแล้วด้วย อ๋อ ใช่คราวที่แล้วผมว่าจะบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะผมใช้ประโยชน์จากมันได้ละ เพราะว่าผมมี part golem อยู่ แล้วไอตัวเนี้ยมันเป็น bandit พอดี ไอตัวคริสตัลวิลเนี่ยมันเป็น bandit พอดี ผมก็เลยทำให้มันเป็น bandit golem นะฮะ นี่ แงะสติกเกอร์มันออกเพื่อแปะอันใหม่ด้วยเลยนะฮะ part ก็ตรงด้วย จริงๆตัวนี้ถ้าเกิดซื้อกับกล่องมันจะมาเป็น Metal Face เนาะ แต่ว่าก็เอาแบบนี้ไปนะฮะ ก็ถือว่าได้อีกตัวหนึ่งมา แต่เนี่ย เอามาอีกตัวทำไม เอามาทำไมไม่อยากได้ อย่างซวยเลย <laughs> มา ไหนๆซวยขนาดนี้ จริงๆผมไม่ได้กะจะตอนแรกผมไม่ได้กะจะมา unbox แค่2ตัวนี้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันก็จะน้อยไปอะเนาะ <laughs> วันนี้เราจะมา unbox นี่เพิ่มด้วยนะฮะ Cho-Z Valkyrie นั่นเอง ถ่ายกล้องมาหน่อยดีไหม มันกล่องมันค่อนข้างจะใหญ่เนาะภาคนี้ เป็น Valkyrie ที่ผมว่าผมชอบหน้าตาพอๆกับ GT เลยนะ ผมชอบ Valkyrie ตัวนี้กับ Valkyrie GT ตัวอื่นผมจะรู้สึกว่าเฉยๆนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็น Valkyrie ตัวที่ค่อนข้างจะดีด้วย เท่าที่ผมเคยศึกษามานะ Driver Evolution ของมันเนี่ย เป็น Driver ที่สามารถ Awake ได้ถูกไหม Awake ก็คือว่าเดี๋ยวอธิบายข้างในดีกว่า แล้วตัวนี้ก็มีลูกเล่นพิเศษด้วย ก็คือปีกสีแดงนั่นเอง ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูข้างในดีกว่านะฮะ พูดตอนนี้เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพเอา อย่า มาแล้ว เป็นสติกเกอร์ที่เยอะกว่าตัวที่เคยดูมานะฮะ อย่างตัว Devolos เนี่ย มันก็จะมีแค่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็สีฟ้าตรงนี้ถูกไหม มีแค่3ชิ้นเอง Genesis ก็มีแค่3ชิ้น 2ชิ้นมุม2ข้างนะฮะ ไอ้ Longinus อะ Rage Longinus จะเยอะหน่อย แต่อันนี้ก็เยอะรองลงมาจาก Rage Longinus เลย นี่ สวยเลยนะฮะ เป็นสีพลาสติกเคลียร์ที่สวยดี แล้วก็นี่คือเขาเรียกว่าตัวชูดที่ไร้ประโยชน์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นในชีวิตการเล่นเบเบดของผมมานะฮะ มันอันแค่นี้เองอะทุกคน มันแถมมาทำไมไม่รู้ว่าถ้าแถมอย่างนี้อย่าแถมเลยดีกว่า <laughs> คือแถมมาให้โฆษณาให้คนเขาเล่นเอามาแล้วเล่นได้เลย แต่จริงๆมันเล่นไม่ได้นะเนี่ย ทุกคนดูสายมันดิ ดูสายมัน มันจะไปชูดยังไงให้ชนะใครได้เนี่ย ดูดิ เนี่ย จับอย่างนี้แล้วก็ วู้สนุกจังเลย <laughs> อย่าไปหาใช้นะฮะ ใช้อย่างอื่นดีกว่า อันนี้ที่ผมบ่นไปคลิปที่แล้วยังจะมีประโยชน์มากกว่า <laughs> อันนี้ใช้เลยไม่ได้เลยนะ มาดูเจ้าตัวกันเลย ผมว่าทุกคนว่าผมควรแกะให้มันเป็นระเบียบกว่านี้ไหมอะคือผมรู้สึกแกะแต่ละทีคือผมฉีกแบบ เป็นเดอะฮักเลยนะฮะ ผมว่าผมอ่ะนานๆทีแกะเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยดีกว่า นี่ เอาคัตเตอร์มาค่อยๆกรีดมันออกไป ไม่ขาดด้วย ไม่ขาดด้วย <laughs> คัตเตอร์ไม่คม แกะเลยละกัน <laughs> ไม่ไหวแล้ว เหมือนคนบ้าเลย มา นี่ ได้มาแล้ว Cho-Z Valkyrie แล้วก็ขาด driver ทำไมไม่แกะ driver ออกมาก่อนแล้วค่อยโชว์ ไม่รู้เหมือนกัน เรียงลำดับไม่เป็นเลย นี่นะฮะ Cho-Z Valkyrie นั่นเอง นี่เนี่ยเป็นหนึ่งใน layer ที่ค่อนข้างจะหนาเลยนะ เพราะว่ามันมีกิมมิคอยู่นะฮะ เอาไฟส่องหน่อยดีกว่าอึ๊บ เออ มุมนี้สวยกว่า มันจะมีกิมมิคอยู่ตรง layer มันนะฮะ แล้วก็นี่ Evolution Driver นะฮะ สีสวยเลยทีเดียว ถึงก็ต้องเชงให้ดูของจริง สวยสวยชอบตัวเนี้ย แต่ว่าก่อนอื่น มาติดสติกเกอร์ก่อนดีกว่า ผมจะติดสติกเกอร์ด้วยเวทมนต์อีกแล้วเนาะ3 2 1โอ้ เวทมนต์แรงไปร่วงเลยนะฮะ <laughs> โอ้ย กล่องก็ร่วง เป็นไงล่ะ เจอเวทมนต์ผมเข้าไป นี่เสร็จแล้ว สวยไหม Cho-Z Valkyrie นะครับผม สวยงามสุดๆ มา เดี๋ยวแยกส่วนให้ดูว่าจะมีลูกเล่นอะไรบ้าง ตัว layer ก็เป็นของ Cho-Z Valkyrie ใช่ไหม แต่ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ ความหนาของเขาอ่ะ มันจะมีสีแดงซ่อนอยู่ข้างในนี้ มันก็คือปีกที่เอาไว้กัน burst นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา shoot มันแรงพอเนี่ย ปีกนี้มันจะกางออกมาเนาะ ผมไม่รู้มันจะดึงออกมาได้ไหม นี่ปีกมันจะออกมาแบบนี้ ผมไม่อยากงัดมากนะ อีกข้างหนึ่งมันดึงไม่ออก แล้วปีกออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเป็นยังไง มันก็จะมีล็อกตรงนี้ขึ้นมาเพื่อกันให้ไม่ให้มัน burst นะฮะ เนี่ย มันจะบิดมาแล้วก็แบบว่าติดตรงเนี้ยต้องใช้แรงดึง ต้องใช้แรงดันค่อนข้างมากนะ ให้มันแบบว่าเนี่ย เห็นไหมแดงๆตรงนี้มันจะขัดกับไอ้ตรงเหล็กอะ มันต้องใช้แรงมากกว่ามันจะ burst ไปนะฮะ ซึ่งถ้าเกิด shoot แรงพอไอ้ ปีกอันนี้มันจะกางออกมาเพื่อกัน burst อีกชั้นหนึ่งนั่นเองทำให้ layer ตัวนี้มันค่อนข้างจะหนาเลยเนาะ ถือเป็นกิมมิคที่แฟนซีเลยทีเดียว ต่อมาก็เป็น disc นะครับ Zenith นะฮะชื่อเหมือนดาบสุดท้ายของเซราเลียเลย ก็เป็น disc ที่เท่นะ แล้วก็ผสมรู้สึกเหมือนจะผสมยางด้วย แล้วก็ มันจะเพิ่มการดีดนะฮะ Valkyrie เป็นตัวที่มียางไว้เพื่อชนให้มันดีดออกนะฮะ ตัว disc นี้ก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ด้วย แล้วต่อไปก็คือ Driver Evolution ก็คือมันสามารถ awake ได้ หรือว่ามันสามารถดีขึ้นได้ด้วยการใช้ไปเรื่อยๆ จนมันสึกนะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้มันมีตุ่มๆๆๆๆขึ้นมาเห็นไหม พอเราใช้อะตรงนี้มันเป็นยางเนาะ พอเราใช้แล้วตุ่มๆมันเริ่มยุบลงไปยุบลงไปอะจน ไอ้ยางเนี่ยมันแบนอ่ะจะทำให้มันวิ่งเร็วขึ้นมากๆนะครับอันนั้นก็คือการ awake driver นี้นั่นเอง ทำให้ driver เนี้ยเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแต่เขาบอกเป็น driver ที่ต้องใช้ระวังนะเพราะว่าถ้าชูตไม่ดีเนี่ย มันจะวิ่งออกนอกสนามเองได้ง่ายๆเลยนะครับมันเหมือนไอ้นี่เลยเนาะมันเหมือน rubber flat อะแต่ว่ามันกว้างกว่าเยอะเลยนะฮะเพราะว่าดูดิ rubber flat มันจะอันแค่แบบประมาณตรงกลางนี่เองเนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้มันกว้างขึ้นมาอีก เป็น driver ที่น่าจะวิ่งแล้วค่อนข้าง frenzy เลยทีเดียวตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นภาค Burst มากเนาะผมไม่แน่ใจนะว่าผมสามารถ shoot ตัวนี้ให้มันกางเขี้ยวเล็บที่แท้จริงของมันออกมาได้ไหมนะฮะแต่ว่าจะไปลองดูเนาะ ไปที่สนามกัน โอเคตอนนี้ station จะค่อนข้างรกนะฮะเพราะว่าไอคลิปที่ผมรื้อเนี่ยทำพิษไปทั่วทั้งห้องผมเลยนะฮะว่าของมันก็จะไม่ได้อยู่ที่เดิมที่มันควรจะอยู่อะมาเดี๋ยวผมยกไอ้นี่สูงขึ้นมานิดนึงกระจัดกระจายไปเต็มห้องเลยนะฮะเดี๋ยวต้องรีบถ่ายเทปนั้นให้เสร็จแล้วก็เก็บมั่งได้ละมาที่ชูดที่ผมใช้นะฮะ ผมมีปัญหากับที่ชูดเชือกอย่างที่บอกผมก็เลยจะใช้ที่ชูดของไอ้เจ้า Venom Devolos นะฮะ มาลองเลยว่าผมจะสามารถชูดให้มันกางปีกได้ไหม เหมือนสีแดงๆจะโผล่มาอยู่นะใช่ไหมน่ะ ไม่แน่ใจผมดูถูกไหมนะฮะ แต่รอให้มันหยุดหมุนเองก่อนดีกว่า มันหมุนได้ไม่นานเนาะเป็นสาย Attack เนี่ย แต่สีตอนหมุนก็สวยใช้ได้เลยเหมือนกันนะ นี่ปีกกลางออกมานะฮะแต่ว่ากลางไม่ครบนั่นเองขาดไปปีกหนึ่งเนาะ <laughs> แหม แล้วดันปีกที่เอาไว้กัน burst ด้วยนะเนี่ยปีกที่มันไม่กลางเมื่อกี้ <laughs> วิธีจะเก็บก็ดันมันกลับเข้าไปแค่นั้นเองนะฮะ หรือมันกลางออกมาแล้วแต่มันไปชนกับข้างๆจนหุบเข้าไปไม่รู้ลองอีกรอบหนึ่งดีกว่า รอบนี้เก็บเลยแล้วกันนะฮะ อีกแล้วมันไม่กางออกมาหรือมันกางออกมาแล้วไม่รู้อีกแล้ว <laughs> อีกรอบนึง จะรอจนมันครบ3อันให้ได้อะ อันนี้ไม่กางเลยรอบนี้ไม่กางเลย <laughs> ไม่ครบอ่ะทุกคนมันทำยังไงวะ ทำยังไงให้อันนี้มันกางออกมาทำไมมันไม่กางอยู่อันเดียวอะผมไม่เข้าใจ ลองรอบสุดท้ายแล้วกันนะฮะ ได้แล้วกลางแล้วนะฮะ โอเค แปลว่าใช้ได้อยู่ <laughs> แปลว่าผมชุดได้แรงโอเคอยู่นะฮะ <laughs> นี่สภาพของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เท่สุดๆเท่สุดๆไปเลย มาลองหาตัว Battle ให้ดูดีกว่า ตัวนี้นะฮะเพิ่งได้มือสองเพิ่งมาส่งวันนี้เลย Apocalypse นะฮะผมใส่เหล็กศูนย์ให้มันพร้อมกับDestroy Driver ไม่ใช่ Dash นะ Destroy ธรรมดานะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้มันจะวิ่งไม่เร็วมากเนาะซึ่งผมก็อยากจะเล่นไปเรื่อยๆเพื่อรักษาของนะไม่อยากไป awake มันเอง นี่ โอ้ย Valkyrie burst เลยนะ <laughs> แต่ก็จริงๆก็ว่าอะไรไม่ได้มากเพราะว่าสู้กับ Beyblade GT อะเนาะ GT มันจะโหดกว่านะฮะหาภาคที่ใกล้เคียงหน่อยดีกว่าแต่ภาคตัวที่ใกล้เคียงผมมีอยู่ตัวเดียวเองอะจะพูดก็จะเอามาเล่นก็จะหาว่ารังแก Valkyrie เกินไปแต่ว่ามันคือไอ้เนี่ยอยู่ไหนแล้ววะ Perfect Phoenix นะฮะ combo meta ซะด้วย เอ้าเนี่ยฮะนี่แหละ ถ้าเกิดว่า หามุมชูดไม่ดีมันก็จะวิ่งออกตัวเองได้เลยแบบนี้นะฮะเป็นข้อควรระวังของ Driver นี้ Driver Evolution นะฮะมันใช้ยากฮะ ยังไงก็ <laughs> ไม่ชนะ Phoenix ตัวนี้มันโหด <laughs> นี่ขนาดไอ้นี่ยังไม่ออกมาเลยนะไอ้ armor มันยังไม่เด้งออกมาเลยนะตัวเนี้ย โอ้ยเด้ง armor แล้ว อู้ชนะ Phoenix ด้วยแต่ Phoenix ลงก่อนค่อนข้างนานอะเนาะ <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละ Cho-Z Valkyrie เนาะชอบเลยตัวนี้สวยเลยนะฮะผมว่าจะเอามาโม cross กับไอ้นี่ด้วย Slash Valkyrie นะฮะเป็น2ตัวที่ผมชอบมากเลยเอ้ย ยังไม่เท่านี้ดีกว่า2ตัวนี้น่าจะต้องมาเจอกันสักหน่อยแล้วล่ะ Slash Valkyrie นี่มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่ามัน burst ง่ายนะฮะแล้วก็ผมไม่เข้าใจว่าทำไมก้นมันไม่ใช่ยางถ้าก้นมันเป็นยางมันจะวิ่งแล้วมีสิทธิ์เอาคนอื่นออกได้มากกว่านี้เนาะ เห็นไหมทุกคนมัน burst แล้วฮะ <laughs> มัน burst ง่ายมาก จริงๆตัวนี้ก็คลิกมาเยอะเหมือนกันนะบางทีอ่ะ ก็น่าจะดู burst ง่ายเหมือนกันแหละตัวเนี้ย แต่ว่าก็เท่าที่เล่นมาเมื่อกี้ก็ยังไม่ burst เลยเนาะ โอ้ การโจมตีรุนแรงสุดๆเลยนะฮะ เนี่ยทุกคนดูดิ มันออกมาแค่2ด้านอีกแล้วอะทำไมอะ <laughs> ทำไมด้านนี้มันไม่ออกมาด้วยไม่เข้าใจ เดี๋ยวต้องลองเอาไปฝึกชูตก่อนแหละฮะ โอเค ก็คงเท่านี้เนาะกับ Cho-Z Valkyrie ตัวนี้นะครับผม ถ้าชอบยังไงเมนทิ้งไว้ด้านล่าง อยากดูแบบไหนอีก อยากเห็นคู่ไหน battle กันก็บอกไว้ได้ทั้ง Burst ทั้ง Metal นะฮะ ก็จะมาทำให้ดู แต่ว่าส่วนใหญ่คงไปเน้นทำของทาง Metal เขาอะเนาะ แต่ช่วงนี้เริ่มติดเล่น Burst นิดนึง อาจจะมี battle ของ Burst เร็วๆนี้ เดี๋ยวรอดูกันไปนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย